สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับกิ๊ฟช่องกิ๊ฟดั้มซิ่งสายป่านะคะ วันนี้หน้างานของเรานะคะ งานแมคโครอย่างเดียวนะ เพราะว่ารถดำแล่นบ่ได้แล้วนะ อากิ๊ฟจะพาไปเบิ่งหน้างานนะ ว่าเป็นจังใดนะทุกคน นี่คือใกล้จะเสร็จแล้วนะ หน้างานก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวกิ๊ฟพาไปเบิ่งสระ วันนี้สบายเลย บ่ได้แล่นรถดำนะ เอารถดำแล่นมันก็แล่นยากนะทุกคน เพราะว่าเป็นดินขี้ตมเนาะ ฝนเพิ่งตกเช้าใหม่ ฮูหยังวะ ฮูหนู นี่งานแมคโครล้วนๆ เลยนะ เบิ่งจากสภาพดินแล้ว มันเป็นดินที่ซุ่ม นี่หน้างานของเรานะ ก็สิประมาณนี้ นี่สระก็สิประมาณนี้แหละ นี่เหมา 30,000 นะทุกคน ถูกหรือแพงวะ ถูกหรือแพง อันนี้เหมา 30,000 อันนี้งานแมคโครกับงานรถไถนะ เพราะว่ารถดำแล่นได้บ่กี่เที่ยวแหละ มันก็ดินมันหนืดๆ นะ นี่ดิน อันนี้งานแมคโครกับงานรถไถล้วนๆ นะ ราคาอยู่ที่ 30,000 นะทุกคน เหมานะ ราคาเหมา 30,000 นี่ขุดลงไปนี่บ่มีดินแห้งนะ มีตั้งแต่ดินเปียก เป็นดินซุ่มเนาะ เพราะว่าช่วงที่อาทิตย์ก่อนน่ะ ฝนมันตกแฮงไง เห็นปะ ช่วงพายุมาฝนมันตกแฮงนั่นแหละ มันก็เลยได้เฮ็ดแต่งานแมคโครกับงานรถไถ อันนี้แมคโครก็โกยขึ้นมาเด้ เบิ่งโคตรกว้างเลย แมคโครต้องแบบว่า แบบเพิ่นหยัง สองเทื่อนะ ตักท่อนสองเทื่อ มันก็ได้งานประมาณออกมานี่ ประมาณมื้อเคิ่งก็ว่าได้นะ เพราะว่ามื้อวานนี้กิ๊ฟย้ายเข้ามาประมาณช่วง 4 โมงเช้า 4 โมงถึง 5 โมงเช้านะ ที่ย้ายมาเมื่อเช้านี้ก็เริ่มเฮ็ดงานตั้งแต่เมื่อวานนี้ ก็มามื้อนี้ มื้อนี้ก็ประมาณ 4 โมงกว่าเกือบ 5 โมงแล้วนะ ก็เสร็จงานพอดีนะทุกคน ประมาณมื้อเคิ่งเกือบ 2 มื้อเลยเนาะ 30,000 คุ้มบ่ บ่รู้ว่าทางอื่นแบบว่าเหมากันราคาใดนะ แต่ว่านี่ก็คือเหมาเนาะ 30,000 น่ะ 30,000 นี่ก็บ่ถือกับว่าแพง แล้วก็บ่ได้แบบถูกเกินไป บ่แพงเกินไปเนาะ เพราะว่าน้ำมันก็ราคาแพงนะทุกคนนะ ก็ประมาณนี้แหละนะ นี่นะ เสร็จแล้วเจ้าของที่เพิ่นก็ออกมาเบิ่ง ความพึงพอใจของเพิ่นก็โอเคนะทุกคน เพราะว่าเฮ็ดสระกะ โอ้ สระกะประมาณนี้นะ สุดฝีมือเลย เบิดความสามารถก็โอเคละ ก็โอเคอยู่นะ สระก็โอเคอยู่นะ เสี่ยเจมส์นะ เพราะว่าเพิ่งขึ้นรถแมคโครนะ ปีนี้นะ มันก็จะประมาณนี้แหละ นี่ขุดคลองล้มต้นไม้ ก็ประมาณนี้นะ กิ๊บกะมีหน้าที่แค่ส่งน้ำมัน ส่งน้ำมันแค่นั้นแหละ หน้าที่ฉัน งานสบาย ไปเอาน้ำมันมาส่ง น้ำมันมาให้ แล้วก็มานั่งเฝ้านอนเฝ้าอยู่แบบนี้แหละ <laughs> นะ ถ้ามื้อใดแบบบ่มีงานรถดำนะ ถ้ามีงานรถดำกิ๊บกะแล่นรถนะทุกคน มันก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะ ตอนนี้ก็บ่ทันได้ค่ำปานใดเนาะ ก็เพิ่ง 5 โมง 5 โมงแลงนะ จะย้ายเข้าไปข้างในอีกนะ ประมาณ 100 กว่าเที่ยวนี่แหละ ว่าสิเฮ็ดให้มันแล้วก่อนวันที่ 13 นะ เพราะว่าวันที่ 13 สิย้ายรถเข้าบ้านนะ ประมาณวันที่ 12 ยามมื้อแลง เฮ้ย บ่ทันดอก มื้อนี้วันที่ 11 แล้ว วันที่ 12 บ่ทัน วันที่ 13 เฮ้ย มื้อนี้วันที่เท่าใด มื้อนี้วันที่ 10 10 หรือ 11 วะ 11 เหรอ มื้อนี้วันที่ 11 มื้ออื่นวันที่ 12 บ่ทันดอกนะ เพราะว่าไปเบิ่งหน้างานมา งานคิดว่าประมาณ 100 กว่าเที่ยวนะทุกคน แต่ว่ามันลงยากไง มันบ่ได้ลงแปลงแบบนี้เนาะ มันลงแบบว่า เทดัน เทดันซี้อะเนาะ บ่ได้ลงแปลง ถ้าลงแปลงแบบว่าลงง่ายๆ ซี้ มื้อนึงอาจสิแล้วนะทุกคน เพราะว่าอยู่นั่นก็แล่นปากบ่อคือกันนั่นแหละเนาะ อยู่นั่นก็แล่นปากบ่อ มันก็อาจสิแล่นยากๆ อยู่ เพราะว่ามันบ่ได้เทเรียงกองไง คิดว่าวันที่ 13 วันที่ 13 อาจสิได้ย้ายเข้าบ้านนะ อาจสิมื้อครึ่งหรือ 2 มื้อ ก็บ่จัก ก็บ่รู้ เพราะว่าไปเบิ่งหน้างานเกือบ 200 เที่ยวอะ หม่องเทเพิ่นอะ ก็หลายเที่ยวเติบอยู่นะทุกคน เพราะว่า มันเทแบบเทอ้อม เทรอบคูสาจั่งซี้นะแหม เพิ่นอยากเฮ็ด เพิ่นอยากให้แบบ เพิ่นอยากได้คูสาแบบใหญ่ๆ นะ ก็เทรอบคูสา มันก็ต้องเทแล้วดัน เทแล้วดันจั่งซี้แม่นบ่ นั่นแหละ แต่ว่าเบิ่งแล้วก็ โอเค ดินก็บ่ได้เปียกขนาดนี้นะ เบิ่งอันนี้แบบลง 4 เมตรอะ ก็ดินก็ยังเปียกอยู่นะทุกคน มันก็เลยแบบ รถดั้มก็เลยแล่นยากๆ นะ รถดั้มแล่นบ่ได้ก็เลยได้ใส่รถไถเวี่ยง บ่ได้ใส่แบบรถไถกับรถแมคโครเวี่ยงเอานะ โอ้ ตาย อุ้ย ประมาณนี้นะ อุ้ย อันนี้คือเต็นท์อาบน้ำนะ อันนี้คือเต็นท์อาบน้ำนะทุกคน เต็นท์แบบเต็นท์ห้องน้ำ เต็นท์อาบน้ำ อันนี้คือเต็นท์อาบน้ำนะ คือแบบเอามาใส่นำยามอยู่ป่า ยามอาบน้ำมาสิ เพราะว่าพากันนอนบ่อนะ ออกมา พากันนอนอยู่บ่อ นอนอยู่หน้ารถ ซึ่งกิ๊บกะมีเต็นท์ประจำตำแหน่งกิ๊บก็คือเต็นท์นี่ เต็นท์อาบน้ำ นี่ สั่งอยู่ในช้อปปี้นะ เบิ่ง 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 เบิ่งเสี่ย เมื่อยปะ เมื่อยปะ เมื่อย <laughs> งานแล่นเที่ยวก็ยังว่าได้พักอยู่เด้ รถดั้ม เอ้ย รถไอ้แมคโครอะ คันงานแบบ งานแล่นเที่ยว งานรถดั้มสิ รถแมคโครก็ยังว่าได้พักนิดนึงอยู่เด้ อันนี้เฮ็ดงานมีแต่แมคโครนะ แมคโครบ่ได้พักเลย ได้พักช่วงเดียวก็คือช่วงกินข้าวนะ คือได้พักช่วงนั้นแหละ อยากแล้วไวก็คือต้องกินแล้วก็ลงงานเลย เพราะมื้อเช้านี้ก็ลงงานตั้ง 7 โมงเช้าเนาะทุกคน เมื่อวานนี้ก็เลิกตั้ง 6 โมงกว่านะ เกือบทุ่มหนึ่งอะ ถ้าเฮ็ดหนักเกินไปรถแมคโครก็ลิโตนมันน่ะเนาะ นี่ก็เสร็จแล้วนะ ล้มต้นบักขาม <laughs> เบิ่งไฮไลท์เด็ด <laughs> คือบ่ให้เมียมาส่ง ฮะ ย่านได้ซ่อมรถใหม่อยู่เด้อนี่เด้อ
ได้แล้วคุณได้ไหมคุณอ่ะ
ลองขึ้น ลองขึ้นค่ะ ลองขึ้นดู ลองขึ้นโยมดู
ลงเหรอ
ความทนทานนะส่ำใด โอ้โห สุดยอด เบิดประเทศคือสิบ่มีผู้ใดเฮ็ดจั่งซี้แล้วล่ะ ไป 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 ดันตอออกได้นะ <laughs> เงือดไหล โอ้ย ทุกคนผู้ใดที่ขับรถไถนะ ทุกคนนี่เบิ่งไอเดียไว้นะ เพราะว่าคนขับรถไถบ่ได้อยู่บ้านเดียวกันนะ อยู่คนละบ้าน ซึ่งรถไถจอดไว้หน้างานบ่ แล้วแกก็เข้าไปนอนบ้านจั่งซี้ ยามมื้อเช้าก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ ยามมื้อเช้าก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มานะ บัดนี้เวลาย้ายบ่อก็เลยต้องเฮ็ดจั่งซี้แหละ <laughs> น่าขำอะ เสียขาดนะแม่ เสียขาดนะแม่ สินั่งหัวจะเงี้ยวเฮียนี่ <laughs> โห รถอย่างเท่ ยุค 70 นั่นแหละ บ่แม่นยุค 90 รถคันนี้ ย้ายบ่อแล้วนะ โอเคนะทุกคน กิ๊บกะขอตัวไปขับรถก่อนนะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กิ๊บด้วยนะ กิ๊บอาจสิลงคลิปให้เบิ่งเป็นระยะระยะแล้วกันนะ อาจสิบ่ได้ลงติดต่อกันซุมื้อ เพราะว่ากิ๊บเป็นคนที่แบบบ่มีวินัยในการลงคลิปนะทุกคน นี่ความยาวของเต็นท์นะทุกคน ใส่โดนแล้วเด้ เบิ่งสภาพรถมันถืกขี้ตมถืกน้ำ มันก็เลยเป็นสภาพนี้นะ โอเคนะทุกคน สำหรับคลิปนี้กิ๊บก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กิ๊บด้วยนะคะ อาจสิบ่ได้ลงคลิปทุกมื้อนะ แต่ว่ากิ๊บก็สิพยายามเฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งเป็นระยะระยะแล้วกันนะ นี่ วันนี้ไม่สวยเลยอะ โอเคทุกคน บ๊ายบาย ย้ายบ่อก่อน เดี๋ยวฮอดบ่อพุ้นเดี๋ยวสิลงคลิปหน้างานให้เบิ่งนะทุกคน บ๊ายบาย